ครับวันนี้เรามา สาธิต การใช้เครื่องตอกของซุนฟานะครับ ซึ่งเป็นระบบไดเรก นะครับมันก็จะมีปุ่ม การใช้งานก็มีเมนู นะครับ แล้วกดเมนู ตรงนี้มันมีค้างอยู่เรากดลบเคลียร์เครื่องออกไปก่อนเรากดเมนูค้างนะครับเพื่อจะปรับรอบความเร็วเสร็จแล้วเราก็กดตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้อยู่ที่ 5,000 รอบ นะครับ ถ้าเราต้องการปรับลดลงเรามากดปุ่มนี้เนี่ยรูป สัญลักษณ์ไฟตัวนี้เห็นไหมครับมันก็จะลดลง นะ มันจะต่ำสุดอยู่ที่ 1,000 รอบ นะครับสุดแล้ว ถ้าเราจะตอกเราก็กลับไป ที่เมนูนี้ก่อนนะครับแล้วเราออก เห็นไหมครับจะลงเบา นะครับ แต่ถ้าต้องการแรงๆเราก็มาเข้าที่เมนู นะครับ แล้วก็มาที่นี่ เพิ่มความเร็ว หรือเพิ่มแรงตอกเข้าไปอยู่ที่ 5,000 นะ ก็จะลงเร็วแล้วก็แรงขึ้น นะครับส่วนปุ่มนี้ เอาไว้เวลาตั้งบล็อกถ้าเรากดไปปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันจะค่อยๆลง แล้วเราก็ test เอาไว้สำหรับ test ว่า มันลงสุดขนาดไหนเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราปล่อยมือปั๊บเนี่ย ปล่อยมือปั๊บ นะเรากดทีละจังหวะมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ยเห็นไหมครับขึ้นทีละจังหวะลงทีละจังหวะนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใช้สำหรับ ตั้งบล็อก เนี่ยนะครับ เห็นไหม แล้วกดค้างมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนี้เป็นการเทส นะครับ เมื่อเสร็จปั๊บเราก็กดเคลียร์ ปั๊บเราก็ใช้ได้ละ